ต้องไปนู้นนะ เดี๋ยวรอมอเตอร์หมุนเอาเดี๋ยวรอนะ
พี่ส่งเลยนะ ส่งเลยพี่ส่งเลย
เอ้า เรียบร้อยเลย กู้อะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปเลย
เอา เว้ยไปหมดเลย
ไอ้เรื่องถังดับเพลิงในรถอ่ะ จบ
เรียบร้อยครับ เอาอะไรไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ด้วย เอาอะไรไม่ได้เลย
สอยรีซีเอ
หมดเลย หมดเลย
มอเตอร์กับ speed เพิ่งสอยมาใหม่เลย
ได้อยู่กระด้ง
กระด้งได้อยู่ กระด้งกับโครง
โอ้โห สอแสดงตกแล้วไอ้
ไม่แบตมันยัดแน่นไปไงแล้วพอนั่นปุ๊บมันก็เลย
โดนแบบ
มาแทกกันเหล็กพอดี
อ๋อ มันฟู่เงี้ยนะ
ใช่ของผมมันฟุบเลยอะ
รีซิปให้ได้อยู่
เอาส่วนที่ได้แล้วกัน
เทอร์โบน่าจะได้อยู่พี่
มันแน่นไป
จะดึงแบตออกไง
ตอนแรกแบตมันแน่นแน่นไปเนาะ
ดับแล้ว
ร้อนไหม
จบ
จบข่าวโอ้โหเสียดายไหมตุบ
วินดีด้วยนะ
กำลังจะขึ้นเลยเมื่อกี้
ลูกนี้แบตขวางแล้วก็ดีแล้วแบตออกยากด้วยนะ
พอแล้วไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว
เอาไปไว้นู่นก่อน
เอา ดึงออกได้ไหมเนี่ยดึงให้เหลือแต่แบตอะ
ต้องกดออกได้แบบมันร้อนอะดิพี่
แบตมันนั่นอยู่มันคาอยู่ไหม
อันนี้คองอันนี้อาจจะได้จะรอดนะเนี่ย